สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เบลเชียว
คลิปนี้ คลิปนี้เรามากับน้องๆ ATEEZ ใช่
จ้าอยู่กับ ATEEZ กัน
งาน SBS Gayo เช่นเคย
อ่าฮะ
วันนี้นะคะคลิปนี้ก็จะเป็นเพลงเอ่อที่แสดงของเอ่อเป็น perf ของน้องๆนะคะ To the Beat แล้วก็ Thanks
Thanks
มาดูกันค่ะ วงนี้คาดหวังได้เสมอ
น่ารักจังเลย
อ๋อ
อ่า หนุ่มถุงมือแดง
ตู่มือแดงใช่ไหม
อุ้ยแต่เท่มากเลยเนาะ
อืม เรามาหาจงโฮกันเถอะ
อ่า
เรามาหาไอ้เต้ากัน
เออ นอ
เดี๋ยวใช่ โอ้
เนี่ยไอ้เต้า
อ่า เห็นเห็นเห็นท่ามูฟเอลยิ้มโอ้
นะไอ้เต้าลูกเป้านะ
เอ อ ไอ้เต้าโชว์เอว
นอนอนอมีพร็อพพร็อพอะไรมาอ๋อ
ว้า
สักนิดสักหน่อย
เปิดออกมาเป็นนี่จ้ะยุนโฮ
อีกหนึ่งหนุ่ม
ฮันดาโก
อ่า ถ้าเต้นน่ารัก
อ๋อ มีเล่นคิ้วเจ้าหูเล่นคิ้วเล่นหูเล่นตา
เออ
หนุ่มสวย
หน้าสวยสวยเนาะ
เออ
หน้าสวยมากเลย
ฮ่าฮ่า
วันนี้ลุกมาแบบเท่ๆนะ
เออ มาแล้วมาแล้วมาแล้วท่านี้ทำมือยังไงนะ
อ๋อ
โอ้ฉันชอบแบบ
โอ้สะบัดแรงมาก
เงี้ยเลยอ่ะ น้อง ไอ้เต้าจิกกล้องแตกเลยลูก
ฮะ
โอ้โห
อ๋อ
ฉันละกลัวหลังซานจะหักเข้าสักวัน
แอนสุดในทุกๆเพลง
น้องต้องปวดคอแน่เลยอ่ะ ซีนมันก็สะบัดน่ะ คือน้องแบบใส่เต็มทุก stage จริง โอ้ยชอบ มาแล้วมาแล้วไงวะ
อาจัดไป อ๋อ
เมื่อกี้มาอย่างนี้อันนี้มาอย่างนี้ น่าแบบปึ้งอย่างเงี้ยโอ้ย
เออ
เก็บทุกบีท ผมชมพูเนาะใช่ไหมชมพูเนาะ
อืม
น้องจงโฮจะแดงจานจะชมพู
ใช่
เดโร โอ้
อ๋อ นอ โอ
โห มีเล่นพ้ลุ ว้าวโอ้ยเอฟเฟกต์ดี
เอฟเฟกต์แน่นมากเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
เออ ยิงตั้งแต่ปลายเวทีปั๊บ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 
เออ ไล่แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้สวยนะ
เออ ชาปูแงบแงบ
แต่วงนี้แสดงดีตลอดเลยเนาะ
จริง
ถ้าเรื่องการแสดงนี่ไม่ต้องห่วงเลยอะ
เออ
สวยสวยนะเอาจริงๆคือถ้าผมยาวก็คืออ่ะสวยกว่าผู้หญิงหลายคนเลยอะ
ฉันชอบการใส่เสียงกรี๊ดปลอมเข้ามา
อืม
ถ้าฉันอยู่นะฉันจะ
พ่นไฟเหรอ
กรี๊ด
มึงแต่แสดงดีตลอดทุกเพลงเลยเนาะ
จริง จริงชอบทุกเพลง
เป็นอีกหนึ่งวงที่คาดหวังเรื่องของการแสดงบนเวทีได้แบบว่าได้สูงมากรู้เลยว่าต้องทำได้เอาจริงนะ
เป็นอีกวงหนึ่งที่ไม่รู้ว่าจะติอะไรเวลาดูการแสดงมันมันแบบ
เออ
มันมันแบบมันไม่ต้องติอ่ะมันไม่มีให้ติต้องแบบไม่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 ติอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเขาใส่สุดแล้วมันดีด้วยอ่ะ คือใส่แบบเต็มมากแล้วเหมือนกับว่า
ใส่เต็ม
คือทุกการแสดงอ่ะทุกคนเลยนะเราจะสังเกตได้ว่าอ่ะคนไหนอ่ะถึงจะมีคนที่เต้นเก่งไม่เท่าอีกคนนึงแต่แบบคือรู้สึกว่าคนนั้นไม่มีใคร drop นะ
เขาไม่แผ่วเลยอะตลอดทั้งเพลงอะมันดีอย่างเงี้ยแหละมันดี
อืม แล้วคือแบบคนที่เป็น main vocal เนี่ยพอไปส่วนของการเต้นเนี่ยแบบก็ดูแบบไม่ drop นะ
จริง
อืม
ฉันเห็นแล้วฉันเหนื่อยมาก เอาจริงนี่แค่เต้นแอโรบิกสั้นๆฉันก็เหนื่อยแล้ว
แต่เต้นแรงตลอดเลย เต้นแรงตลอดทุกเพลงแบบทั้งเพลงเลยนะเออ
เต้นในทั้งเพลงเลยใช่จริงคลิปนี้มันจะเหมือนเป็นเพลงที่แบบเพลงสนุกสนุกเนาะทั้ง To the Beat ทั้ง
ใช่ใช่
ทั้ง Thanks โอ้จะเป็นเลือกเขาเรียกว่าอะไรนะเลือก stage ที่เป็นเพลงสนุกสนุกมาไม่ใช่แบบไม่ใช่เพลงเพลง
เออ
Inception ก็จะเป็นดุไปอะไรอย่างนี้เออน้องเลือกที่จะเอาเพลงสนุกมาก็ถือว่าโอเคนะ
คือก็มาเข้าใจเลือกเพลง
มันมาฉีกไปอีกแนวหนึ่งให้เราได้เห็นอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าน่ารักดีก็ยังไงคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราก็ขอลากันไปก่อนนะคะ
ใช่ใช่ ครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
ค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ อืม